สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มา สัมผัสบรรยากาศผ่อนคลาย มองคลื่นมหาสมุทรแปซิฟิก ซัดฝั่ง วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศา ออกมาว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาว ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวแล้วก็มีผู้คนมาว่ายน้ำกันเยอะ ก็จะมีการรักษาความปลอดภัย แต่ว่าน้ำเย็นมากนะคะเพื่อนๆคะก่อนที่จะ ลงไป ว่ายน้ำเต็มตัว เรียกว่าเปียกทั้งตัวก็จะจุ่มขาลงไปในน้ำเพื่อให้ ร่างกายปรับอุณหภูมิ ความเย็นของน้ำก่อนประมาณ 10 นาทีค่ะ ถึงจะลงไปว่ายน้ำแต่ว่าก็ว่ายไม่นานนะคะเพื่อนๆค่ะเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นคลิปง่ายๆสบายๆนะคะผ่อนคลาย ประมาณ 30 นาทีก็ มาเดินออกกำลังกายต่อค่ะริมชายหาดWallirra Beach อยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลามีแดดออกก็จะ คลื่นก็จะสวยงาม สีน้ำในท้องทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะเป็นสี ฟ้าคราม สวยงามแล้วก็ผ่อนคลายมากค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์กำลังจะเดินไปที่เกาะที่มองเห็นไกลๆนะคะประมาณกิโลกว่า ระยะห่างจากจุดที่ เดิน ชายหาดแห่งนี้อยู่ห่างจาก ที่พักไม่ เดินออกมาประมาณไม่ถึง10 นาทีค่ะเพื่อนๆค่ะ กลางคืนนอนฟังเสียงคลื่นเลยค่ะ ก็จะเห็น คลื่นก็จะซัดหินสีสวยๆ เหมือนบ้านเราก็จะ คิดถึงบ้านนะคะเห็นอะไรที่คล้ายๆบ้านเราก็จะคิดถึงบ้าน ก็ถ่ายเก็บเอาไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นทั้งหินทั้งเปลือกหอย คลื่นก็จะซัดขึ้นมา สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตามชายฝั่งหลังจากที่คลื่นซัดขึ้นมาก็จะมีเปลือกหอยมีปะการังมีสาหร่าย แล้วก็ทรายจะเพิ่มปริมาณขึ้นทุกวันเท่าที่สังเกตนะคะ ลานหิน บริเวณนี้หาดทรายบริเวณนี้ช่วงกลางคืนหรือช่วงค่ำๆเวลาที่ น้ำขึ้นก็จะขึ้นมิดเลยนะคะท่วมพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
If you want to go out and help it. Yeah.
ความงามของธรรมชาตินะคะเพื่อนๆคะดูไม่เบื่อเลยนะคะ มีหอยหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีสาหร่าย สวยงามมากค่ะแต่ว่าถ้าใช้กล้องแบบที่ซูมได้ชัดๆนี่จะเห็นสวยงามมากเลยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ลดเสียงต้นฉบับที่เป็นเสียงคลื่นลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
เห็นขีบปลาวาฬ ขีบปลาวาฬ โอ้แมนแมนขีบปลาวาฬปลาวาฬหน่อยแม่มันลอยอยู่ข้าง
กำลังพากันมองนักท่องเที่ยวก็กำลังยืนมองเหมือนกับเห็นครีบปลาวา
ฝั่งนี่ไหม เดี๋ยวเห็นบอน้องพิมพ์
ฬเล็กนะคะ เหมือนเข้ามาติดบริเวณนี้จะเป็นโขดหิน เดินยืนดูอยู่นานเหมือนกันนะคะประมาณ 30 นาทีดูว่าเขาจะกระดิกหางไหมปรากฏว่าเขา ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็กระดิกหาง นะคะเห็นเขาว่ายออกไปแต่ว่าในที่สุดเขาก็ว่ายกลับมาที่เดิมนะคะเพื่อนๆค่ะยืนดูอยู่นานเหมือนกันนักท่องเที่ยวก็มายืนดูคุยกันอยู่นาน เป็นน้ำลึกค่ะ เหมือนจะน้ำตื้นแต่ว่าน้ำลึกมากนะคะ กำลังเดินกลับมาก็มาเจอ สาหร่ายขนนก ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะสาหร่ายชนิดนี้จะเป็นสาหร่ายที่สวยงามแล้วก็ โดนคลื่นซัดมา เกยชายฝั่งชายหาด หาดทราย เห็นอยู่ เป็นประจำบางทีก็เยอะมาก เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าพอแห้งแล้วก็มีคลื่นซัดออกมาอีกทีเขาก็หายไปก็จะเหลือแต่หาดทรายสีขาวสะอาดตา เป็นความงามของธรรมชาติที่ สร้างสรรค์ความงาม ให้ได้ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆคะมาเดินชายหาดรู้สึกสดชื่นไม่เคยเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะ แดดออกมีเวลาก็จะ พากันมาเดินออกกำลังกายบริเวณนี้ชายหาดWallirra beach ก็ให้ชมความงามของธรรมชาติด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ